เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ MNK Gaming นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทุกคนหาฮาคิเดินชมจันทร์แล้วก็วาร์ปนะ นี่ตอนนี้ผมใช้ฮาคิอยู่ อย่างแรกทุกคนมาที่เกาะกลางก่อนนะครับ แล้ว แล้วเดี๋ยวบินตามผมไปนะ แล้วไอ้สามอย่างเนี้ยมันอยู่ในเกาะเดียวกันก็คือเกาะน้ำแข็งนะ เดี๋ยวผมจะบินไปเลยนะนี่เกาะน้ำแข็งอยู่ฝั่งนู้น นี่บินไปเลย อืม รอแป๊บหนึ่งนะ ถ้าใครไม่มีผลก็ซื้อเรือเอาละกันนะ ผลแสง หรือผลอะไรก็ได้ที่บินได้ นี่บินมาแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆเลเวลยังไม่ถึง ก็ยังก็มาได้นะ แต่มันอาจจะมีราคาแพงนิดหน่อยนะ ถ้าเพื่อนๆยังเวลน้อยๆ ก่อนนี้มันจะเลเวลเก้าสิบบาทขึ้นไปนะ เอ้ยเก้าสิบเลเวลขึ้นไปนะ <laughs> พูดผิดพูดผิด นี่ทุกคนมาแล้วใช่ไหม นี่ขึ้นรอทุกคนจะขึ้นมาตรงบันไดตรงนี้ มันจะมีบันไดอยู่นะ แล้วก็ลงมาข้างล่างนี่ จะเจอกับถ้ำหนึ่งถ้ำนะ นี่ก็เข้ามาเลย เจอกับตาลุงคนนี้นะ นี่ แล้วก็คุยกับเขานะ อ่ะเขาบอกว่าคุณต้องการจะเรียนวิชาอะไร อันนี้ก็คือสกายจัมป์ก็คือกระโดดเหมือนเดินชมจันทร์นะครับ อ่านี่ผมมีไปแล้วนะ ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นนะ ต่อมาฮาคิเกาะนี่สองหมื่นห้า อ่ากลับนะ ผมมีแล้ว แล้วก็ fast step อันนี้หนึ่งแสนบาท ซึ่งแพงที่สุดเลยนะ ซึ่งผมก็มีแล้วเหมือนกันนะ อ่า นี่ แล้วตรงนี้เพื่อนๆก็ตรงปกติตรงนี้มันจะมีกล่องอยู่นะฮะ นี่ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไว้ทำอะไรนะ นี่ เอาละ สวัสดี ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอีกนะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ